คุณผีคุณ คุณผีเอางี้เลยเหรอ อย่ากูจะไม่โดดเด็ดขาด กูถ้ากูโดดไปกูโดนจับแทงแน่เลย คุณผีอย่าทำแบบนี้กับฉันเลยค่ะพี่ เอออย่าทำอย่างนี้กับฉันเลย โอ้ยยืนมองงี้เลยเหรอเพื่อนปั่นไฟเสร็จแล้วออกไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่ะกูจะไม่โดด <laughs> กูจะไม่โดดกูจะอยู่บนเสาตลอดไป <laughs> จริงเหรอ <laughs> ไม่เอาอะกลัวไม่ทันน่ะ <laughs> เฮ้ย อีพี่ไม่เอา อย่าพยักหน้าใส่ฉันเลยนะคะ กลัวแล้ว สู้ๆนะเพื่อน